สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องนะครับ วันนี้คนค้นพระนะครับ อี พี ที่ยี่สิบเก้านะครับ มีพระสะสม พระเก็บนะครับ แบ่งมันนะครับ ราคาเดียวนะครับ สี่ร้อยบาททุกองค์นะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ ข้างเป็นกระบอกนะครับ สองสี่แปดสองนะครับ นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ สองสี่แปดสองนะครับ ข้างกระบอกนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ สี่ร้อยบาททุกองค์นะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขห่วงเชื่อมนะครับ สองสี่หกหกนะครับ นะครับ หลวงปู่ศุขสองสี่หกหกนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์ได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ สี่ร้อยบาททุกองค์นะครับ เหรียญเก่านะครับ ต่อมาเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ วัดบวรนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ เหรียญเนื้อเงินนะครับ เจ้าสัวนะครับ เหรียญเจ้าสัวเนื้อเงินนะครับนะครับ มีหมายเลขนะครับ แล้วก็โค้ดนะครับ วัดบวรนะครับ แปดสิบปีนะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ เนื้อเงินนะครับ สี่ร้อยนะครับ ต่อมาเป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่หมุนนะครับนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณตัดช่อหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ สนใจโทรมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับนะครับ ไว้ตัดช่อนะครับ เป็นหลวงปู่หมุนนะครับ คมชัดนะครับ มีรอยคราบนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญองค์ที่ห้านะครับ เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญพระพรหมหลังแบบนะครับ ก็จับขอบเงินไว้นะครับ เหรียญพระพรหมนะครับ หลังแบบจับขอบเงินนะครับ ละเอียดคมชัดนะครับ สี่ร้อยบาทองค์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อมาเป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะครับนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งเนื้อดินเผานะครับนี่ครับรอยนิ้วมือนะครับ นี่รอยตัดนะครับ นี่ครับรอย ความเก่านะครับ คมชัดนะครับนี่ครับ สภาพหิ้งนะครับนะครับ ก็มีรอยนิ้วมือนะครับด้านหลังนะครับ มีคราบลานะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ โทรหรือทักไลน์มาเลยนะครับต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับหลวงพ่ออยู่วัดน้อยสองสี่ห้าเก้านะครับเหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะครับ สองสี่ห้าเก้านะครับเหรียญหลวงพ่ออยู่วัดน้อยนะครับนี่ครับสองสี่ห้าเก้านะครับ เหรียญห่วงเชื่อมนะครับ เส้นแตกนะครับ สนใจเลยโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ สี่ร้อยบาททุกองค์นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับ เนื้อทองผสมนะครับหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นสองนะครับนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อความชัดเจนนะครับ รอยพุน นะครับ จะมีร่องรอย ตะไบนะครับตัดช่อนะครับ นะครับ รอยเม็ดกรวดเม็ดเล่หลุดนะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับโทรมาได้นะครับ ต่อมาเป็นเต่านะครับ เต่าเสาห้าหลวงปู่หลิวนะครับนี่ครับเต่าโคตรนี่ครับ เต่ารุ่นปลดหนี้เสาห้านะครับนี่ครับ ตัดด้านข้างนะครับนี่ครับ ปลดหนี้นะครับ เต่าปลดหนี้เสาห้านะครับ หลวงปู่หลิวนะครับ นี่ครับ ตัดหยาบๆนะครับนะครับ สนใจโทรติดต่อเลยครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบก็เป็น เต่าปลดหนี้เหมือนกันนะครับเต่าปลดหนี้เสาห้านะครับ นี่ครับ มีโค้ดนะครับ เต่าปลดหนี้เสาห้านะครับหลวงปู่หลิวนะครับ สวยๆเลยนะครับ สี่ร้อยบาทองค์นะครับนี่ครับ รอยตอกโคนนะครับ ไม่ตัดครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ ครับต่อไปเป็นเหรียญ หลวงพ่อธรรมจักรนะครับชัยนาทนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับ ครับ ก็ห่วงเชื่อมครับนะครับ คมชัดนะครับ คมชัดลึกนะครับนี่ครับ รอยปลิ้นนะครับ สนใจโทรมาได้นะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ ต่อมาเป็นเต่านะครับ เต่าหลวงพ่อเปิ่นนะครับนะครับเต่ามหาลาภหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ นครปฐมนะครับ นี่รอยตัดนะครับ เป็นด้านหลังครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ ภาพเก่าเก็บนะครับ เต่ามหาลาภหลวงพ่อเปิ่นทันหลวงพ่อนะครับรุ่นนี้ทันหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเปิ่นนะครับ ต่อไปเลขสิบสามเป็นเหรียญ หลวงพ่อนายนะครับ เหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อนายห่วงเชื่อมนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ครับ รอยยันแตกนะครับเส้นแตกครับ ห่วงเชื่อมครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่ครับเป็น พระกำแพงนะครับ บิดขนุนนะครับ นะครับ นี่จะ คราบครับ คราบกุคราบไกลนะครับนะครับ มีความเก่านะครับ ครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับโทรมาได้นะครับโทรหรือทักไลน์มาได้นะครับ สี่ร้อยบาททุกองค์นะครับ ต่อมาเป็นหมายเลขสิบห้าเป็นปิดตาคุกลักนะครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับนี่ครับ แห้งๆนะครับแล้วก็ลักแห้งๆร่อนๆเลยครับ นะครับ นะครับนี่นะครับเก่าเลยนะครับ ลักแห้งเลยนะครับ เนื้อเก่านะครับมีความมันนะครับนะครับ สนใจโทรเข้ามาเลยครับโทรทักไลน์นะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบหกเป็นเหรียญชินราชหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อครับหลังตะไบนะครับนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะทองผสมนะครับนี่ครับ นอนนะทองผสมครับ ตะไบหยาบๆเลยนะครับนะครับ เป็นตะไบเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ ครับรอยหล่อโบราณแล้วก็มาตะไบนะครับ เป็นชินราชหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับนะครับ ต่อไปหมายเลข สิบเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นหลวงพ่อเกษมปีสิบเจ็ดนะครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ พ่อเกษมนะครับ ปีสิบเจ็ดนะครับ อักขระยันต์คมชัดเลยนะครับนี่ครับนะครับหน่อย สภาพหิ้งนะครับ ใช้มานิดหน่อยนะครับ ราคาเดียวนะครับสี่ร้อยบาทโอนครับ ต่อมาเป็นหมายเลขสิบแปดเป็นสาริกาหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนครนายกนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับเป็นสาริกาหลวงพ่อสนิทนะครับ นี่ตาค้าขายนะครับโชคลาภนะครับหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับ ต่อไปเป็นจระเข้หลวงพ่อสนิทนะครับ จระเข้หลวงพ่อสนิทนะครับ วัดลำบัวลอยเหมือนกันนะครับนี่ครับ สี่ร้อยบาททุกองค์เลยนะครับ จระเข้นะครับ หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนครนายกนะครับ สี่ร้อยบาททุกองค์นะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับนี่ครับ สภาพสวยเลยนะครับนะครับ ที่ออกลุงๆเลยครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ นะครับ สี่ร้อยบาททุกองค์นะครับนะครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปราจีนบุรีนะครับ ต่อมาเป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ด เป็นพระสายกรรมฐานครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับปีสิบเก้านะครับ สภาพหิ้งนะครับนะครับ สภาพหิ้งนะครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับ ปีสิบเก้านะครับ สกลนครนะครับทันหลวงพ่อปลุกเสกครับรุ่นนี้นะครับ ต่อโค้ดนะครับรุ่นต่อโค้ดครับ ราคาสี่ร้อยบาททุกองค์ครับ สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับสภาพเดิมเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ ปีสิบแปดนะครับ นะครับ ฟั่นปีสิบแปดนะครับ รอยตัดด้านหลังเป็นต้นโพนะครับ พุทโธปกป้องนะครับเขียนไว้อย่างนี้ครับแล้วก็ สองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ ราคาเดียวเลยนะครับสี่ร้อยบาททุกองค์นะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์นะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จแซยิดแขนหักศอกนะครับหลวงปู่ภูนะครับ ก็เก่าเลยครับ เก่ามีความมันนะครับ รอยตัด ด้านหลังครับ สนใจโทรทักไลน์มานะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับนะครับดูนะครับ ยันนี่แตกคมๆเลยนะครับยันนะครับ คมชัดลึกเลยนะครับ จะมาเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นหยดน้ำหลวงพ่อเกษมเนื้อนวะนะครับ นี่ครับเป็นหยดน้ำหลวงพ่อเกษมเนื้อนวะนะครับ ด้านหลังนะครับสองห้าสามเจ็ดนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับ ไตรมาสปีสามเจ็ดนะครับ สนใจโทรทักไลน์นะครับราคาเบาๆนะครับ สี่ร้อยบาททุกองค์นะครับ ต่อมาเป็นซุ้มกอนะครับซุ้มกอหลวงพ่อเกษมพร้อมกล่องนะครับปีสามหก สภาพเดิมๆนะครับ ครับม่วงๆเลยนะครับ เป็นซุ้มกอหลวงพ่อเกษมนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับนี่ครับ พร้อมกล่องเลยนะครับนี่ครับ ราคาเดียวนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ สนใจโทรเลยนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับนะครับต่อโค้ดไว้ด้านหลังนะครับ สนใจโทรทักไลน์นะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ